เขาเป็นงานวันพระแม่ลักษมีไงครับเออมีลูกค้ามีลูกค้า ลูกค้าเขาเขา request เหมือนเขาเขาไปขอพรแล้วได้ เหมือนเขาได้ยอดตามที่เขาเขาขอ ซึ่งยอดสูงมากเลย แล้วก็ยอดที่จ้างก็สูงมากด้วยทั้งสองอย่างเลย
คุณก็เลยยอมแต่งหญิง
ยอมยอมไม่จริงๆไม่อยากทำนะครับ <laughs> ทำไมหน้ามันดูฝืนเหรอ มันมีหลายครั้งแต่ใช้คำว่าครั้งเนี้ยมันมันโอเคสุด
เออ มันเต็มมันสวยมัน
เออเพราะเพราะ เพราะพยายามช่วงช่วงที่เป็น Pride Month ก็พยายามจะลองแต่ง แต่เราก็รู้สึกว่า total look มันยังไม่ได้อะถูกต้องต้องมีเงินนะครับ มามาให้แบบว่าแต่งเฉยๆไม่ได้เอออะไรนะ
เอาแล้วถามทำได้กี่หลัก ทำได้กี่หลัก
เจ็ดใช่ภาพรวมนะ ทั้งหมดนะ
แล้วก็กับงานล่าสุดก็คือได้เจ็ดเลยเหรอ
เออมันจริง อะไรนะ
กับการแต่งหญิง
รวมๆไง รวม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 ๆกับเจ้านี้นะ ก็ดีใจนะครับ ที่คนไม่สาบ <laughs> ที่คนไม่สาบ เออ ผมก็เสียวอยู่ว่าคนจะสาบไม่สาบเออ เราว่าหลังๆเราเราหยอดคอนเทนต์เรื่อง open เรื่องเพศอะมามาบ่อยขึ้น คนก็เข้าใจมากขึ้น ไม่ไม่แรงเท่าเมื่อก่อนเออมีคนบอกนะว่าอยากมาแนวนี้ก็ work เออ ไม่รู้